อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนถ่านของไอ้รีโมท ของ Eken นะ พอดี Eken ถ่านรีโมทมันมีไฟมันมีแสงอะแต่ว่ามันก็ไม่ทำงานแล้วครับ อันนี้คือ Eken นะครับเนี่ย แต่ใส่เคสไปเรียบร้อยแล้ว มีแสงกด ตัวนี้เป็นรีโมทของตัวไอ้ Sport Action Camera ครับ เนี่ย Sport Action Camera โดนน็อตหลุด ถอดมานิดหนึ่งละ ครับมันจะเห็นไส้ในมัน ตัวนี้เป็นตัวชิป ที่ควบคุมรีโมท 2.4 ถ้าจำไม่ผิด 2.4 HZ นะครับ อันนี้เป็นตัวถ่านเดิมมัน ถ่านเดิมรู้สึกจะเป็นแบตเตอรี่ของญี่ปุ่น เขาทำดีมากนะครับเนี่ย มีตัว ขอบสีเหลืองเนี่ย มีตัวขอบสีเหลือง Eken ใช้มา เดือนซื้อมาตั้งตอนเดือนกันยายน ปีที่แล้ว แน่นอนว่าถ่านนี่มันอยู่กับมันต้องนานแล้ว แต่ช่วงหลังๆมาใช้บ่อยครับใช้บ่อย แสงค่อยๆถอด ระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดหักก็เรียบร้อยเลย คือต้องค่อยๆง้างมันนิดหนึ่งแล้วก็ดัน ห่างมานิดนึงนะครับแล้วก็ เขี่ยมันออก ดันมันออก ใจเย็นๆนิดนึง นะครับ ออกละ นะครับ นี่ถ่านของ ถ่านเดิมของมัน original จะสังเกตว่า มีตัวอักษร ภาษาญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่คุณภาพ ใช้นานพอสมควร เพราะหลังๆมาใช้ถี่มาก คือใช้รีโมทบ่อยมาก ตั้งแต่ตอนที่ไปญี่ปุ่นแล้วนะครับนะใช้ ไปญี่ปุ่นเดือนพฤศจิกา ใช้รีโมทบ่อยมาก ถ้าไม่มีรีโมทนี่ ทำงานลำบากเลย ถ่านเขามีคุณภาพเป็นถ่านญี่ปุ่น ขอบ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นถ่านของ Panasonic รหัสถ่านนะครับ อันนี้ของจีนแดง รหัสถ่าน CR 2032 CR 2032 อันนี้ของจีนแดง เราไม่ใช้ จะเอาเก็บไว้สำรองก่อน แต่นี่บอกไว้แค่นั้นเอง เราจะใช้ของ Panasonic แต่เสียดายมันไม่มีขอบเหมือนของเดิมเขานะ ของเดิมเขานี่รู้มาตรฐานสูงหน่อย มีขอบสีเหลือง อันนี้ของ Panasonic นะครับ สเปคเดียวกัน ใส่เข้าไป ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ เห็นนะ ค่อยๆดันเข้าไป อย่าดันแรง ถ้าเหล็ก มันตัวเหล็กที่ยึดฐานมันหลุดก็เอวังเลย ครับ เข้าไปละ ให้ขั้วบวกเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ คือจริงๆดูง่ายๆนิดเดียวนะ ก็ขอให้ดูสัญลักษณ์ไอ้ขั้วบวกอยู่ด้านบน ก็ปิดฝาคืนนะครับ รูน็อตเนี่ยนะครับ ถ้าให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมจะปลอดภัยที่สุด เพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อป้องกันในการเกลียวหวาน ให้มันอยู่ในเกลียวเดิมของมัน หมุนไปช้าๆค่อยๆขันค่อยๆขันแน่นไปช้าๆอย่าไปรีบ เนื่องจากอย่าลืมว่า มันเป็นเคสพลาสติก พยายามรักษาตำแหน่งเดิมมันไว้ คือน็อตอยู่ที่ตำแหน่งรูเดิมของมัน อย่าไปเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่ เพราะเกลียวจะหวาน เวลามันขบเกลียวกันนะครับ เกลียวจะหวาน แล้วมันจะ ยึดไม่อยู่ ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิม เอาให้มันแน่นพอดีพอดีนะครับนะ อย่าไปขันจนกระทั่งมันหลุดทำให้คืนเป็นลักษณะของเกลียวหวาน เกลียวขบ มันไม่สามารถจะยึดได้นะไม่ถูกหรอก ขอให้มันอยู่แน่นพอดีพอดี แต่ไม่ใช่ว่า ไม่แน่นนะครับไม่แน่นเดี๋ยวฝาจะเปิดออก เพราะ มัน Action Camera เราใช้เดินทางบ่อยๆ มันสะเทือนมัน อะไรพวกนี้ต้องขันให้แน่น แน่นพอดีอ่ะ ให้มันรู้สึกว่ามันอยู่ เนื่องจาก Action Camera อยู่ที่ตัวรีโมทมีการเคลื่อนที่เพราะผมใช้รีโมทแบบ คล้องคอนะครับ มัน คล้องคอมันติดตัวมันมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา บางคนก็ใช้เป็นแบบ สายรัดข้อมือเหมือนนาฬิกาอันนี้แล้วแต่สะดวก คล้องคอก็สะดวก เพราะมันจะคู่กับตัวกล้องเลย อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นรีโมทของ Eken ส่วนตัวนี้เป็นของอันนี้ถ่านยังไม่หมดของอันนี้ของจีนแดง ของไอ้ Sport Action แถมซึ่งตัวเป็นตัวที่กำลังถ่ายใช้เป็นตัวเป็นตัวกล้องไอ้ถ่ายทำ demo อยู่เนี่ยนะครับอันนี้ใช้กล้องของ Sport Action Camera ส่วนตัวนี้ของ Eken ตัวนี้นะครับ อันนี้ของ Eken อันนี้ใส่เคสไว้ เคสแนะนำเคสตัวนี้ เห็นไหมว่ามันจะมี ตัว อันนี้ใช้อยู่บ่อยบีบคอเสื้อเนี่ยนะครับของ แอนดรเนี่ย นะครับ และตัวนี้มันจะมีตัวแท็บยึด ไอตัวแท็บยึดเนี่ย มันสามารถหมุนได้รอบทิศ นี่นะครับ เห็นไหม มันสามารถหมุนได้รอบทิศ มันเพราะนั้นมันใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลายมากอเนกประสงค์มากตามเหตุการณ์ใช้ได้เฉพาะกิจตามเหตุการณ์ตามอะไรทุกอย่างยอดเยี่ยมมากใช้บ่อยจน เรียกว่า ต้องซื้อเป็นชุดที่สองสำรองไว้อะ นะเราเพียงแค่ ติดตัวนี้เนี่ย ซึ่งพอติดปุ๊บมันจะปิดจอเพราะฉะนั้น ใช้สัญญาณเสียงของ Eken เนี่ยในการควบคุมการทำงานใช่ไหม เราจะปิด แป๊บกดเข้าไปเลย นี่ Eken ทำงานละ นะไฟสัญญาณ Eken ทำงานละ นี่ใส่เคสไว้นะครับ เป็นเคสของ Android ชุดเดียวอยู่ในชุดเดียวกันหมดพร้อมๆกับไอ้ตัวนี้ชุดเดียวกันหมด นี่พอถ้าไม่ใช้งานก็ถอดออก แล้วเอามาหนีบเข้ากับสายคล้องคอได้ทันที เนี่ยใช้หนีบกับสายคล้องคอได้ทันที นะ อันนี้คือ Eken ใช้ดี สุดยอดทำให้ใช้การทำงานง่ายมากขึ้นเยอะเลยทีเดียว ไม่ลุ่มล่ามไม่เกะกะ มือว่างสองมือ คือมือเราสามารถไปทำงานอย่างอื่นยกเยอะขึ้นนะขณะที่เราก็ถ่ายทำ ไอ้วิดีโอหรือถ่ายเก็บบันทึกภาพที่ตามปกติ นะนี่ Eken และนี่คือสายนี่ใช้หนังยางรัดไว้สายคล้องคอ นะ โอเคนะครับ